หากตีไป15คู่ เหลืออีก10
แก่นนรสิงห์มวยไทยนะ
นี่คือคนชอบแบบนี้ครับผมขอบคุณมากท่านผู้ใหญ่หน่อยวันนี้ไม่ได้บรรยายมวยนี่ก็เห็นสมิงดำมาแล้วด้วยผมรู้บรรยายมาด้วยกันตั้งแต่สมัยผมเป็นตำรวจนู่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จำได้แม่นเหลือเกินจำแม่นเหลือเกินโอ้โห
หมวดเอบอกว่าคู่หมวดเอมีผู้บรรยายแล้วว่างั้นจะให้ท่านนายกทรงพลบรรยาย
ผู้อยู่เฮียนที่ว่าจังใดเนาะคือดึกเต็มนี่เนาะ ที่เป็นจังสันเนาะน้องใต้ ทีมงานเฮา ถามบ่าวหน้าแพงแล้วว่าสร้างมันต่อเนื้อกระบูดมาได้ละ ผู้ไหนอ่ะเออใช่ใช่ใช่ไอ้ไก่ไก่ไก่
เจอกันอีกแน่นอนนะครับ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ 17 มกราคมที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านตำบลยางตลาด หนองไม้จอกนะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นที่ติดตามชมรายการพี่เลี้ยงเราไปเชียงล่างครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว อ้าวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เชียวผู้ใหญ่เลยอ้าว
มาครับ กับ3ยกนะครับ ทุนการศึกษาข้างละ 1,000 ส่งผลน้อยศิษย์นายกส่งผล ซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทยมา โอ้โหเข้ากระทุ้งเข้าไป ใหม่แล้วซ้าย ขวาไป เข้าซ้าย เข้าขวา5 ยกอ่ะเอา5 ยก5 ยกเอา แข้งขวา เข้าซ้ายเข้าขวาไป ส่งผลน้อยเข้าไปรวบตีเข้าขวา เข้าขวาแล้วเข้าขวาโต้เหมือนกันซามูไร แข้งขวาต่อยมันขวา เข้าซ้าย ส่งผลน้อยเข้าขวาแลกกันซ้ายไป ขวามา ซ้ายส่งผลน้อยกระตุกโอ้โห เข้าซ้ายเข้าขวา เข้าซ้าย ยันเข้าไปโต้คืน มา ซ้ายโต้ ส่งผลน้อยเดินแลกกับแข้งขวา เข้าซ้ายแหลมแหลมมาแล้ว กระทุ้งอีกที โยมันเข่าซ้ายคืนซามูไรเข้าขวามาซามูไรเข้าซ้ายส่งผลน้อย เข้าซ้าย เข้าซ้ายส่งผลน้อยเข้าซ้ายซามูไรเข้าขวาเข้าขวาโต้ เข่าซ้ายสมมติว่าเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งครับ หมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง กุญแจรถ กระเป๋านะครับ โตโยต้านะครับ อีซูซูดีแม็กนะครับ มาที่เอาที่โต๊ะ
หลังจากคู่นี้ ก็จะเป็นคู่ของปิ่นมุกนะครับปิ่นมุกกับ บุษยา ครับอยู่สภาพพร้อมหลังจากนั้นเป็นยอดเพชรยอดชายกับเพชรบ้านใหม่ แล้วก็ไปตามคู่เด่นสยามกับน้องฟิล์มนี่นะครับอยู่ในสภาพพร้อม ขออภัยครับเขาพิมพ์ผิดนะครับเป็นบุษบานะกุญแจรถบอก ของใคร ของคุณไหมเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ <laughs> โอ้ ถือกุญแจมาสบาย โอ้ โอเคโอเคครับผมครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับที่มาเอา ใช่ครับผม โอเค บุษบาสิทธิ์ครูแพ้นะครับเขาพิมพ์ผิดขอไป ครับทางด้านปิ่นมุก คู่นี้ใส่กันเหลือเกินใส่กันเหลือเกิน โอ้โห ส่วนพยัคฆ์ดงนี่พยัคฆ์ดงกับลำชีเล็กนี่เป็นคู่ที่18นะครับคู่ที่18บอกมาชัดเจนเลย ต่อจากเด่นสยาม แล้วก็ยอดไอคิว กับจตุคาม ที่ครูแพ้นี่ ครับผม บุญคุณลานนี่เมื่อกี้ ทีมงานเบ่าวนาแพงบอกว่าบุญคุณลานที่ประการชูมือนะครับ ต้องยอมรับนะครับไม่ต้องเถียงกันครับไม่ต้องเถียงกันเอาตามนั้น ไม่มีกับคำตัดสินอยู่แล้ว มวยภูทรอย่างนี้โอ้โหประทับใจมาก แต่ถ้าเป็นไปชมรายการถ่ายทอดสดจะดูอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง นะครับ อย่างเบานาแพงเนี่ยไปกับผมได้ครับสบายใจครับสบายใจผู้สนับสนุน ตีเหลือเกินครับตีโอ้โห มีเข่าซ้ายเหน็บ แล้วก็มีแทงทั้งโอ้โหขวานี่โดนซ้ายโต้โต้เหมือนกันครับพยายามจะโต้มาโอ้โห เป็นไงบ่าวนาแพงเป็นไงแม่โอ้โหเสียบดีเหลือเกิน อ้าวโอ้ยหัวใจหัวใจ หัวใจต้องมาก่อนเลยอ่ะ โอ้โหดูโอ้โหแสงแทงเหน็บ มวยคนนี้แทงดีทั้งคู่นะครับ เอาให้มันสว่างไปเลย หัวใจ ใหญ่กว่าตับอยู่แล้วโอ้โห เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกพูดให้เขาฟังหน่อยพูดให้เขาฟังหน่อย ตัวจริงวางขวามาทีหนึ่ง แทงซ้ายเหน็บโต้มาเหมือนกันตีเข้าขวาเหมือนกันเอ้าแทงซ้ายเหน็บโดนขวาโต้เหมือนกันตีซ้ายโต้มาโอ้โหนี่ ไงนี่ไง ท่านผู้ชมอยากจะฟังเหลือเกินเอ้าตีสดสด กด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 แล้วแทง โดนขวาโต้มาทีนึง ตีเข่าซ้ายซ้ายโต้เหมือนกัน ก็ยังจะกดตีเข่าซ้าย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเดือดแล้ว หมดยกที่สามครับหมดยกที่สาม พักให้น้ำสักครู่ครับ
มันจริงๆนะครับคนภาคก็มัน <laughs> ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใจดีของเรานะครับเสี่ยต้อยตอนนี้ก็อยู่บนเวทีเรียบร้อย เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านนะครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวย บนเวทีนะครับใน ทรงพลน้อยศิษย์นายกทรงพล
เทศบาลบ้านใหญ่เนาะใหญ่มากเลยปีนี้จัดใหญ่เลยนะครับทางอำเภอของเรา นะแฟนๆก็ติดตามกันได้ นี่ เป็นไรหมวดเอ๋ได้ต่อยอยู่แล้ว หมวดเอ๋ได้ต่อยอยู่ได้ต่อยอยู่เป็นรอยชมมานานซ้อมมานาน ซ้อมมาตั้งนานลงทุนไป 5,000 โอ้ค่านมค่านม
เอกสี่นะนี่ผู้เอกสี่
โอ้ ยหมวดเอ๋นี่น้องชายทีมงานคุณภาพ ไม่ได้ดูหมวดเอ๋ได้นอนไม่หลับเลย
มา ดูมวย
มาดูคนนี้ยกที่สี่
ยกที่สี่ละ
ยกสี่ยกสี่
เลยครึ่งทางมาแล้ว
เดี๋ยวผมพูดให้ฟังเดี๋ยวพูดให้ฟังคนนี้ โอ้โหแทงขวาเหน็บ มีกดไล่แขนไล่เอาซ้าย แทงเข่าซ้ายโต้มันก็ออกขวาเหมือนกันขวาแล้วโดนโอ้โหเหน็บซ้ายหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้ว โอ้โหเข่าซ้ายเหน็บ ดัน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 แล้วโอ้โหนี่โอ้โห เล่นแรงเหลือเกินแรงเหลือเกิน หัวใจเหลือเกินดู เอาดันดันดันแต่แล้วแทงซ้ายโอ้โดนแทงซ้ายเหมือนกัน ไม่สะดุ้งเลยไม่สะดุ้งเลยโอ้โห แรงดีทั้งคู่ แต่ก็อาวุธนี่คล้ายคลึงกันเหลือเกิน อาวุธคล้ายคลึงกันเหลือเกินเอาเสียบโต้มาเหมือนกัน โอ้แทงซ้ายซ้าย โอ้ย เอาเล่นแรงเล่นแรงเอามีศอกซ้ายเอามีศอกด้วยโอ้โห อยู่มุมเหลืองอยู่มุมเหลือง มุมถ่ายทอดสดซะด้วยมุมถ่ายทอดสด
โอ
เอาอุ้ยศอกขวาอีกทีนึง
้
เป็นไงผู้ใหญ่เป็นไงผู้ใหญ่โอ
โห้
ย
มันหายใจทางไหนเนี่ย
โอ้ ย
หายใจทางเหงือกเหมือนปลาเนี่ย
ปีที่แล้วนี่ครั้งแรกที่เขาจ้างผมไปพากแข่งเรือแข่งเรือนี่ก็มันเหมือนกันนะเขาจ้างผมไปเหมือนกัน เจอ
อ้าว
โอ้
ยกที่
สี่ภาคเรือได้มีคนเดียวสจชื่ออะไร
อะไรอ่ะ
จำได้ไหมสจแสวงก็ติดโถจำแค่นี้ก็ไม่ได้ อยู่ด้วยกันตลอด
ท่านนายกทรงพลก็ไม่ธรรมดานะภาคเรือนะ
สจแสวง ใช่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 
แถวดงหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมเนี่ยโอ้โหกินเรียบมาแล้ว
มาก็หายใจด้วยโอ้โห
เหนื่อยกว่าภาคมวยอีกนะภาคเรือ
มาผมมีแนวแก้มบอกกับนั่นเขา ตรงมีเลยเนาะ อ้าวยกสุดท้าย ท่านกำนันเข็มชาติไปหาแนวแก้มมาแล้วเท่าแล้ว กำนันตำบลดงหมูหัวใจหัวใจ ประกบคู่มวยได้เนียบจริงๆครับ สงสัยอยู่ที่ อำเภอจะได้ทีมงานชุดนี้เราไปประกบคู่มวยอีกใช่ไหมสุดยอดสุดยอด
ใครแพ้ชนะก็บุญเดือนสามอีกนะคู่นี้นะ
ไปล้างตา
ล้างตา
<laughs> สนุกมากอย่างนี้ จดไว้เลยจดไว้เลย ต่างคนต่างก็มั่นใจครับต่างคนต่างมั่นใจ อีกนิดนะอีกนิดนะ ยกสุดท้ายเลยครับมั่นใจทั้งคู่นะครับ เจ้าก็มั่นใจค่อยก็มั่นใจเหมือนกันนะ ประเภทหัวใจฮะ แต่อยู่ที่กรรมการจะชูมือให้ใครเท่านั้นเอง
มวยทุกคู่ดูแล้วมันนะ
<laughs> มันยังไงมัน
มัน
คู่นี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะต้องใส่ได้ไปล้างตากันอีกแล้ว ที่วัดใหญ่นะครับพวก
ความเจ็บปวดของท่านคือความมันของท่านผู้ชม
ครับผม <laughs> ไผ่เป็นไผ่
ซ้อมมากเจ็บน้อยซ้อมน้อยเจ็บมาก
เจ็บกันแล้ว นี่ไงผมบอกว่าสนุกสูสีกันสบังเกิล
เดี๋ยวล้างตากระบุญ
สบังเกิล
ล้างตากระบุญเดือนสาม